วันนี้มินตันจะพาทุกคนทำรองเท้าที่ไม่เหมือนใคร มีคู่เดียวในโลกและไม่มีใครเหมือน เดี๋ยวมาออกแบบกันนะคะ
สวัสดีค่ะ มินตันดิ๊งด่องนะคะ มาเนียวทุกคนเคยคิดไหมคะว่าทำไมรองเท้าแตะกับรองเท้าผ้าใบอ่ะมันถึงได้มีความแตกต่างกันมากขนาดที่ว่าการออกแบบดีไซน์สีสันเยอะแตกต่างจากรองเท้าแตะมากเลยอะรองเท้าแตะนี่คือมีอะไรทุกคนเกิบคีบช้างดาวแค่เปลี่ยนสีซึ่งความคิดของมินตันเนี่ยคือมันซ้ำซากมากเลยรองเท้าแตะในท้องตลาดอะวันนี้มินตันเพิ่งไปเจอรองเท้าในฝันมาค่ะคือทุกคนก็น่าจะเคยอยากจะมีรองเท้าที่แบบว่าตัวเองมีคนเดียวในโลกไม่มีใครเหมือนอะไรอย่างเงี้ยสามารถออกแบบเองตกแต่งด้วยตัวเองได้นะคะเวลาไปห้างอะไรเงี้ยไม่ต้องใส่ละรองเท้าผ้าใบใส่รองเท้าแตะก็ได้ก็ดูดีนะคะคลิปนี้ไม่มีโฆษณานะคะทุกคนคือมันน่าสนใจจริงๆมินตันก็เลยตั้งใจที่จะซื้อมารีวิวให้ทุกคนดูในคลิปนี้ค่ะนี่นะคะตอนแรกว่าจะปิดแบรนด์แต่ว่ากลัวคนตามซื้อไม่ถูกนะคะนี่รูปทรงมันจะเป็นแบบนี้ มันเป็นรองเท้าแตะที่แบบว่ากึ่งๆรองเท้าผ้าใบแล้วก็แบบเสริมส้นให้ดูสูงขึ้นด้วยแถมใส่นิ่มสบายด้วยนะอันนี้คือที่มินตันซื้อมา2คู่2สีนะคะจะได้รีวิวให้ทุกคนเห็นชัดๆนะคะคือส้นสูงปกติอ่ะจะแบบว่ามันจะหักอยู่อย่างเงี้ยแล้วแบบมันปวดอ่ะมินตันใส่แล้วมินตันปวดนิ้วตรงเนี้ยแต่อันนี้คือมันไม่ใช่นะคะทุกคนคือมันแบบว่ามันแอ่นประมาณเนี้ยมันแอ่นเหมือนเรางอมือนิดนึงแค่เนี้ยแล้วมันก็มีนี่ด้วยนะทุกคน มีที่รัดส้นไว้ด้วยนะคะเผื่อแบบว่าใช้วิ่งหรือว่าปีนเขานู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคือแบบมันสูงมากเลยอะทุกคนน่าจะประมาณเกือบ2นิ้วนะคะทุกคนเดี๋ยวมินตันจะใส่ให้ดูสองข้างเลยอันนี้มินตันจะใส่ให้ดูแบบรัดส้นก่อนนะคะนี่ใส่รัดส้นแล้วก็จะเป็นแบบนี้ส่วนข้างนี้ก็จะไม่ได้รัดนะคะก็จะแบบสบายๆนะแล้วก็ที่สำคัญที่มินตันชอบนะทุกคนคือใส่แล้วอ่ะมันดูข้อเท้าเล็กอ่ะเพราะว่ารองเท้ามันแบบว่าป้อมๆดูน่ารักดีนะคะเอ้ยมันก็เป็นรองเท้าเรียบๆมันจะพิเศษตรงไหนมันจะตกแต่งอะไรยังไงตรงไหนนะคะนี่มันพิเศษตรงนี้ค่ะทุกคนแต่เด้งนี่ อันนี้คือที่ตกแต่งของเรานะคะคือซื้อจริงนะคะนี่คือใบเสร็จ คือมินตันซื้อมาเยอะเพราะว่าจะรีวิวให้ทุกคนดูนะคะตกแต่งยังไงเดี๋ยวมินตันจะเอาใส่ให้ดูเป็นตัวอย่าง มันจะมีปุ่มตรงนี้แล้วก็มีรูของรองเท้านะคะทุกคนเรา ดันเข้าไปเลย 1 2 3มินตันก็ไม่เคยทำอ่ะเดี๋ยวลองก่อน ทำไมตอนพี่เขาทำให้ดูมันง่ายจังวะ เนี่ย มันจะใส่ยังไงให้ทุกคนเห็นว่ามินตันใส่เนี่ย เพราะมินตันแรงไม่พอนะคะ วันนี้นะคะมินตันจะมาแต่งรองเท้าในฝันที่ไม่เหมือนใครค่ะ และไม่มีใครเหมือนด้วยนะคะ เดี๋ยวมินตันจะลองแต่งแบบว่าให้ถูกใจคนหลายๆแบบเลยนะคะ ดูคลิปนี้แล้วอยากได้แบบไหนก็ไปซื้อตามได้นะคะ อันเดียวนี่จะราคา 95 บาทนะคะทุกคน แต่ว่าแบบนี้นะคะ อันนี้นะคะจะราคา 150 นะคะ แต่ว่าถ้าเราซื้อแบบที่เขาจัดให้แบบเนี้ยก็จะ 5 อัน 390 3 อัน 230 ก็จะประหยัดกว่านะคะ อันแรกนะคะ ข้างแรกมินตันจะแต่งธีมการ์ตูนนะคะทุกคน โดยที่มินตันจะใช้นี่ มินเนี่ยนนะคะ ตาเป็นหัวใจแล้วก็อันนี้หลับตา แล้วก็จะเป็นพวกหมี แล้วก็รถ ตุ๊กตาหิมะ แล้วก็เอลซ่านะคะ มาคู่กันเลย มินตันจะเอามินเนี่ยนใส่ตรงนี้ 2 อันนะคะทุกคน ความจริงมันใส่ง่ายนะทุกคน มินตันแค่ ไม่มีแรง ไม่ได้ คลิปนี้ก็จบเท่านี้นะคะทุกคนแบบ เฮ้ย ได้แล้ว โอ้กว่าจะได้ทุกคน อันตรงเนี้ยมันใส่ยากหน่อย เพราะว่ามันมีแบบขอบตรงนี้ด้วยนะคะ ก็เลยจะกดลงไปยากหน่อย คือเดินเนี่ยไม่ต้องกลัวหลุดเลยนะคะทุกคน เพราะแค่จะเอาออกเนี่ย มินตันไม่รู้ว่ามินตันจะมีแรงดึงออกหรือเปล่า ใส่ง่ายอยู่นะ นี่ เวลาใส่ตะแคงมุมมันเข้านะคะ แล้วก็กดปึ๊กลงนะคะทุกคน แล้วเอลซ่ามินตันไม่เอาติดกันเท่าไหร่ เอาอยู่ประมาณนี้ดีกว่า ให้มันดูแบบมีความ แตกต่างหน่อย นี่ค่ะ เสร็จแล้ว ก่อนแต่งกับหลังแต่ง ทุกคนดูดิ มันดูแบบเป็นรองเท้าที่ดูมีอะไรเยอะขึ้นน่ะ จากอันเนี้ยเรียบๆ ที่แบบเอ้ยก็ทรงน่ารักดี แต่อันนี้แบบความน่ารักมันเพิ่มขึ้นนะทุกคน อันนี้เป็นรองเท้าแบบที่1 ธีมการ์ตูนดิสนีย์นะคะ ใครชอบกด1นะคะทุกคน โอเคต่อไปนะคะ มินตันจะแต่งข้างนี้เป็นธีมอเวนเจอร์นะคะทุกคน โดยที่เรามีตาอเวนเจอร์ มีโล่กัปตัน มีแบล็คแพนเทอร์นะคะ เนื่องจากว่าอเวนเจอร์มันมีจำกัดนะคะทุกคน มันมีแค่3อันนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะคลุกๆผสมผสมกันนะคะ เรามีอเวนเจอร์แล้วใช่ไหม นี่รถฮีโร่ไง นั่งรถเดินทางนะคะ ส่วนอันนี้ กางเกงมวยบ่งบอกถึงการต่อสู้นะคะ อันนี้ไอหัวใจนะคะ นี่มันใช้อย่างนี้ค่ะทุกคน I love Avenger นะคะ โอเค ต่อไปสู้ตาย สู้อย่างสุดชีวิตนะ อันนี้รองเท้าก็ Avenger ใส่รองเท้าเลยทุกคน <laughs> มีแบบถ้าเราเจอดารา Avenger เราก็แบบขอถ่ายรูปไง มีเหตุมีผล ส่วนอันนี้นะคะทุกคน หัวกะโหลกบอกถึงความตาย โดนธานอสดีดนิ้วไง โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำการแต่งแล้วนะคะ เดี๋ยวมินตันจะใส่ I love Avenger แบบนี้นะคะทุกคน นี่เป็นไง เท่ไหม นี่ เป็นไง น่ารักวะ ดูเท่มากเลยอะ I love Avenger เหมือนได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์นะทุกคน คือมันสนุกดีนะคะทุกคน เป็นรองเท้าที่ ทำแล้วสนุกดี ใส่ไม่ได้ ทุกคนคะ มินตันคิดว่าไปไปมามารูปรองเท้ามันไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะคะ มินตันขอเปลี่ยนเป็นเลข0นะ นี่ อันนี้คือ อีกธีมหนึ่งที่มินตันลองทำนะคะ เดี๋ยวเราเอาวางข้างกัน มันก็จะคนละอารมณ์นะทุกคนนี่ เห็นปะ มันแบบ คนละอารมณ์อะ ข้างนี้เราใช้ไป11ชิ้นนะคะ แบบที่2นะคะธีม Avenger แล้วก็แถๆให้มันเข้าเซตกันนะ <laughs> ให้กี่คะแนนคอมเมนต์บอกด้วย ใครชอบแบบ2พิมพ์เลข2นะคะสำหรับคนที่ แบบชอบสีสันขึ้นมาหน่อย ไม่ได้สีฉูดฉาดเกินไปนะคะ ก็สีฟ้า อ่อนๆนมๆก็เป็นตัวเลือกที่ดีอีกตัวหนึ่งนะคะแบบที่3ข้างที่3ที่มินตันจะทำนะคะ ก็คือจะเป็นธีมพักร้อน holiday แบบว่าธีมแบบมีความสุขอะไรอย่างงี้นะคะ ก็มินตันเลือกมาเป็นแบบพวกหมวดของกิน เพราะมินตันมีความสุขกับการกินนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบออกจากออฟฟิศนะคะ เลิกงานแล้วมีความสุข อารมณ์แบบเหมือนวันหยุดพักร้อนนะคะ อันนี้ก็ดำน้ำนะคะ ก็เป็นสัญลักษณ์ในการเที่ยวนะคะ ส่วน3อย่างนี้นะคะ จะเป็นธีมคริสต์มาสนะคะ ส่วนสายรุ้งนะคะ ก็แบบว่าจะเป็นสีสันสดใสนะคะ แบบว่าเด็กๆเห็นสายรุ้งแล้วก็จะแบบรู้สึกมีความสุข รู้สึกแบบตื่นเต้นว้าวอะไรเงี้ย เว้ยนั่นรุ้งรุ้งรุ้งกินน้ำอะไรประมาณนั้นนะโอเค เดี๋ยวมินตันจะใส่คริสต์มาสนะ ทำไมตรงนี้มันต้องใส่ยากด้วยวะ อันนี้มินตันก็เอาคริสต์มาสไว้ฝั่งนี้นะคะ แล้วก็ใส่รุ้งกินน้ำดำน้ำ <laughs> ก็อยู่ฝั่งนี้นะคะ โทนเดียวกันน่ะ น้ำน้ำนะ นี่เจเดนเสร็จแล้วนี่นะคะ อันนี้คือธีมรองเท้าพักร้อนแบบมีความสุขของเรานะคะ นี่ทุกคนเป็นไง ใครที่ชอบธีมที่3นะคะ แบบที่3ก็กดเลข3มานะคะทุกคน แบบที่4นะคะ มินตันจะทำแบบไม่เยอะ เผื่อคนไปทำงานอยากจะใส่แบบเรียบหรูนะคะ ก็เดี๋ยวลองมาแต่งดูกันนะ นี่เปิดด้วยอันนี้เลยนะคะทุกคน ดอกไม้นะฮะ ออกแนวแบบเงาเงาเป็นทองทองหน่อย มินตันลองใส่ดู นี่ ความจริงใส่แค่นี้ก็สวยแล้วนะ นี่อันนี้คือแบบเรียบหรูนะคะสำหรับใครที่แบบว่าเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาหน่อย แต่ว่าถ้าจะเติมอีกนะคะ แบบว่ามินตันก็จะเติมตรงนี้แล้วกันเติมอันนี้เพื่อที่จะแบบไม่ให้มันดูโล่งไปนะคะตรงนี้มินตันเติมไป เอ้ยกระปุกเดียวกัน กัดไปแล้วปะเนี่ย ฮะกัดไปยัง คือตรงนี้มินตันไม่ได้ใส่นะคะ เพราะว่าโอ๊ยจะบังกล้องทำไม ตรงนี้มินตันไม่ได้ใส่เพราะว่ามินตันอยากให้ดูไม่เยอะเกินนะคะ เป็นไงทุกคนชอบแบบที่4ไหมคะธีมที่4ธีมเรียบหรูนะคะ ใส่ได้ทุกวัยเลย โอเค เดี๋ยวมินตันจะใส่ให้ดูนะคะ เดี๋ยวเริ่มจากสีขาวก่อนเลย นี่ทุกคนอันนี้คือสีขาวนะคะธีมที่1กับธีมที่2นะคะ เฮ้ยกระปุก <laughs> จากที่มันแบบโล่งๆดูไม่มีอะไรตอนแรก อันนี้ก็คือดูมีสีสันว้ายกระปุกโอ้โหเต็มกล้องเลย ก็ดูแบบดูน่ารักตะมุตะมิขึ้นนะคะ ดูมีสีสันขึ้น ต่อไปเป็น ธีมที่3และที่4สีฟ้า อันนี้ก็จะเน้นแบบสีสันแล้วก็รองเท้าก็สีสันด้วยนะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นเรียบหรู เรียบหรูก็จะมีความน่ารักนะ เพราะว่าแบบมีดอกไม้ เอามาอีกแล้วกระปุก <laughs> ถูกล้อง <laughs> ว้าย เห็นฟันเมงหมดแล้ว คู่เนี้ยสีฟ้าทุกคนอาจจะมองว่าแบบเอ้ยมันแปลกๆ มันดูไม่ค่อยเข้ากันนะคะ เดี๋ยวมินตันจะทำให้มัน balance เท่ากันดูนะคะ นี่อันนี้มินตันลองแต่งแบบใหม่นะคะ ทุกคนมินตันอยากให้มันแบบมีแหงนๆนั่นเนี่ย เนี่ยทุกคนเห็นว่าคือปกติมินตันไม่เคยเห็นนะคะ แบบรองเท้าแตะมันมีแหงนๆแบบเนี้ย อารมณ์แบบสีสันปนหรูๆหน่อย นี่ อันนี้คือใส่จัดเต็มแล้วนะ <laughs> แบบที่5นี้นะคะ เดี๋ยวมินตันจะใส่ให้ดูนะคะ แบบสองข้างเหมือนกัน อันนี้คือแบบดูสดใสจ๋าเลยนะ แถมมีแบบเป็นประกายวิ่งวับวิ่งวับด้วย มีดอกไม้ แล้วก็มีแหลมๆมาอีกดูดิ แล้วก็สามารถใส่แบบนี้ได้ด้วยนะคะทุกคน นี่ ใส่คนละสีนะฮะ คนเห็นก็แบบ เอ้ย หยิบรองเท้ามาผิดข้างปะเนี่ย <laughs> นี่แหละค่ะทุกคนรองเท้าที่มินตันอยากจะมานำเสนอให้ทุกคนดูในคลิปนี้นะคะ คือเราสามารถแต่งรองเท้าได้แบบคู่เดียวในโลกแบบไม่เหมือนใครได้นะคะ แล้วก็สนุกกับมันด้วยนะคะ แบบว่าได้ใช้จินตนาการความคิดสร้างสรรค์ด้วยนะคะ มินตันคิดว่าผู้หญิงอะชอบอะไรที่แบบว่านั่งทำเองแบบตะมุตะมิอะไรที่แบบเรามีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์อะไรอย่างนี้นะคะ ของตกแต่งคือมันมีเยอะกว่านี้นะคะ ทุกคนแต่ว่าร้านที่มินตันไปอ่ะมันมีแค่นี้นะคะ ความจริงเราสามารถดูในเว็บหรือว่าไปที่ห้างอื่นๆ แบบไปดูนะคะ ว่าเอ้ยที่ห้างนี้มีลายนี้ แต่ห้างนี้ไม่มีลายนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างของมินตันไปซื้อไอเนี้ยที่ขายแยกอะตัวเนี้ยก็ไม่มีหมด ตัวเนี้ยก็ไม่มีหมด มินตันก็เลยยอมซื้อแบบเป็นแพ็คมาเพราะว่าอยากได้สายรุ้งนี้นะคะ กับยูนิคอร์น คือถ้ามันมีสีชมพูอ่อนนะมินตันซื้อสีชมพูนะคะ แต่คือที่ร้านแบบมีส้นอ่ะ มันมีแค่สีขาว สีฟ้าแล้วก็สีม่วงนะคะ สีม่วงมินตันคิดว่า มันใส่ได้ไม่บ่อยก็เลยไม่ได้ซื้อมา ก็ประมาณนี้นะคะ ชอบไหมคะทุกคนคลิปนี้ ก็หมดไป 8,000 กว่าบาทนะคะ เพื่อที่จะมารีวิวให้ทุกคนดูแล้วก็ส่วนตัวก็ชอบด้วยก็เลยซื้อมานะคะ <laughs> ถือว่าจัดเต็มนะคะแบบได้คลิปด้วยแล้วก็ได้ใส่ด้วยนะคะ ส่วนใครที่แบบว่าเอ้ยเนี่ยพี่มินตันมันมีของที่แบบแปลกๆสไตล์แบบเนี้ยก็บอกมินตันได้นะคะ อยากให้มินตันรีวิวอะไรก็บอกได้เลยนะคะ คอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้นะคะ คอมเมนต์กันเยอะๆนะ เดี๋ยวมินตันจะไปเปย์แล้วก็เป็นหนูทดลองให้พี่ๆน้องๆดูนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะทุกคน บ๊ายบาย